เป็นน้องหม่อมฉันเนี่ยเป็นพี่แต่พระเจ้าอากลับให้เมยอ่ะเนี่ยนะเมยเนี่ยนะมั่นหมายกันแล้วพวกฉันเป็นไรพวกฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน้
โอ
ทำไมไม่คือพระเจ้าอา
ใจเย็น
หม่อมฉันหลานพระเจ้าอาเหมือนกันหรือว่าหม่อมฉันไม่มีหัวใจ
เอออีหนูอีหนูลูก เออ
เออข้างบนหัวใจอยู่ข้างบน
เออขอให้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาเถอะ
เออ เออพูดว่ากูไม่มีหัวใจไม่ให้กูมีผัวสักทีเลย
เอางี้งั้นเดี๋ยวพระเจ้าตัดสินให้กันแล้วกัน นี่นี่อีอีหนูลูก ยังไม่พร้อมจะแต่งงานกับ ผู้มั่นใช่ไหมลูกสมิงดารา
หม่อมฉันว่ายังไม่พร้อมหรอกเพคะเสด็จพ่อ
อ่ะถ้ารู้อย่างนี้บิดาก็จะตัดสินใจเอาอย่างนี้กันแล้วกัน บิดาจะประถาปนา ให้สมิงทองเป็นกษัตริย์ และจะเร่งการแต่งงานกับเมโรเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
ตามใจเพคะพระเจ้าอา รักลูกหลานลำเอียงไม่เที่ยงไม่ทำอย่างนี้นะเพคะระวังนะเพคะเวลาตายอ่ะจะนอนตะแคงตาย
อ้าว
จะจำไว้เพคะเวลาตายอ่ะจะนอนตะแคงตายลำเอียงอย่างเงี้ยทำไม่ถูกต้องเพคะหม่อมฉันไม่ยอม
มึงอะ
เฮ้ย เดินเดินหลังสิลูก
แม่ เดินหน้าเจ้าอีกนี่